พี่บามาดูพี่
แม่เท่าไปดูป้าหน่อย
มาดูกระต่ายกัน กระต่ายตามมาเผา ไป
กินไหมล่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนี่หนูดูของจริงเลยนี่นี่ ก็ปล่อยต่อยตูดหรือปล่อยต่อยท้ายอะเจ๊
ต่อยตูดต่อยตูดต่อยไม่ใช่ต่อยหัวไว้ตั้ง ต่อยหัวไว้ตั้งก่อน
ปล่อยหัวหัวไปตั้งอ่ะ
เออบาดตรงๆไว้ตั้ง
โอ้โห
มีดทำไมไม่
ไม่มีไม่คมเออ
อะไรเหรอ
โอ้โห
อืมเดินตี พี่แบบเป็นคนเก๋มากเลยใช่ไหม อ๋อคนเก๋ต้องใช้อย่างนี้คนเก๋
ใช้อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เลยเหรอ
น้อง
นี่ถอยมาอย่าให้มันโดนนี่นะ
ต้องเก๋ต้องเก๋ต้องใช้นี้ไปด้วยคิดได้
วางมือ
แล้วก็ขับรถด้วยไหม โอ้ย
หัวไว้วาง
ต่อไปพี่บาไปคุณเก๋มั่ง แต่มีอะไร
หน่อยเดียวพอ
คุณเก๋ ไปบ้านพี่สีนะ
ค่ะ
น้องพี่บัวเรียกตอนเข้าบ้านโอเคแล้วหนู มีใครอยู่ไหมโอเคไหมโอเคไหม ทำไปดี วันนี้ไป ตอนที่บัวร้องไห้นะ
เฮ้ ได้แล้ว
ตอนเปิดบ้านดิ
เร็วเด็กๆบัวบาเร็วมากินเร็ว
อะไรนะ
เร็วมากินมะพร้าวไปเอาหลอดมาเร็ว
โอเค เอาแก้วด้วยไหมกินเนื้อมะพร้าวเอาแก้วมาด้วยนะ
เร็ว เออเอาช้อนมาด้วยเออเอาช้อนมาด้วยเอาหลอดมาด้วยเร็ว อ้าว โอ้โห
แล้วของหนูล่ะ
อ้าวไป
รสชาติเป็นไงบอกคุณผู้ชมด้วย
รสชาติเป็นไงอร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยเหรอ ชอบป่ะหนูชอบกินไหม
หนูชอบกินหนูชอบ
นี่ นี่เนื้อ
อย่าพ่นนะ ดูดขึ้นอย่าพ่นจะโล่งแล้วลูก
นี่ อ้าวบัวกินบากินเปล่า เนื้อ บากินบัวกินไหม แข็งเออแก่ไปนิดนึง แต่ว่ามะพร้าวมันหอม
พี่บัวไปไหนแล้ว
ไปบัวจนไปนู้นแล้ว แก่ไปนิดนึงแข็งแต่ว่ามะพร้าวหอมมันก็ หอมเนาะอร่อย กินได้อยู่ บากินอีกไหมลูก
ป้าจ๋าไม่มีขายเหรอ
อืม
ขายอยู่ข้างล่างนี่ไง
อืม กินได้ ทำขนมก็ได้เนี่ย อืม